นี้หันแม่คูณเราบ่สบาย อีแม่เวียนหัว ช่วงนี้แม่คูณบ่สบายดูดุแหละ แม่บ่สบายดูขนาดเลย
อะไรคะ
ตอนนี้บ่มีไผอยู่เรือนเลย ตอนนี้มีแต่ไทเกอร์กับแม่สองคน ส่วนอ่าไอ้ตาลไอ้บินาหันหาก็ออกไปสวนยางเมื่อกี้นี่ แล้ว พ่อก็ไปสวนยาง ปกติพ่อไปสวนยางอยู่แล้ว
ถ้าฉันรวยนะฉันจะ
อืม
เครื่องล้างจาน
เนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กตา ก็ต้องอยู่เป็นแม่ คืนนี้ก็คือสิบ่ได้ไลฟ์สดเด้อทุกคนเด้อ อยู่เป็นหมู่แม่ก่อน อีแม่ลุกขึ้นเลยอีแม่เป็นเวียนหัวแบบคือสิแบบเป็นลม ลุกขึ้นเหรอหรือว่าแบบอยู่ๆเป็นเวียนเวียนเวียนอีแม่
แม่นอนหลบโทรศัพท์ลูกแล้ว มิ่ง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 เขาเลยบินเขาเลย
อืม
แม่นอนอยู่นะแล้วแม่มาแม่มาลองลูกลูกแล้วก็เซเลย
โอ้ย เจ็บสุดบ่มีไผอยู่เรือนน่ะ เป็นห่วงแบบบ่มีไผเบิ่งอ้อเจ็บหัวใจ
แล้วก็ไปซอกยาดมพ่อแม่แล้วไปซอกยาอยู่อันลิ้นซัก
บอกไทเกอร์ไปซอกยาดม ไทเกอร์ก็ใส่บ่ได้ขี้คร้านขี้คร้าน
ไปซอกยากระมองอยู่ดอนชักกันทำแม่จะไปรับไป โดย มาให้แม่มาให้แม่ทาแม่ดมเดี๋ยวไปเร็ว
ขี้คร้านขนาด
อันเป็นมุนมุนนั่นนะลูกวันนั้นเลาะซอกกันมาลูก
ไทเกอร์เป็นเด็กน้อยที่ขี้คร้าน
ไปเด้อ บุ บุแม่แล้วมาจกไปไหนไม่ได้ไหน
โอ้ย
เอาไม่น่า เออเออลูกไปไหนอะไรนั่นแหละเอาละเอา อืม
อืมใส่ได้อยู่ว่ะ
บ่แม่นนะ
ใส่ก็ใส่บ่รู้เรื่องไปเอาใส่ไปเอายาดมก็บ่รู้เรื่อง
โอ้เป็นอันเปนะลูกเปน้อยๆนะ มาเบิ้ง มาเบิ้งดู เรื่องลิปสติกอะไรน่ะ มือตรงไม้เปเปมนมนนะโอ้
ใส่ไปเอายาดมไปเอาสติ๊ก
คันแม่ชอบได้แม่ก็บอกให้ลูกไปแล้วลูกเลยซอกมาให้แม่นะ หยิบซอกอันเปเปมนมนนั่นน่ะ
โอ้ย
เด้อ บ่แม่นม่นซะบ่แล้วมันยาวแล้วบ่พะน่ะ อืม อ๋อ เฮ็ดไหวไหมเฮ็ดไหวไหม บ่ท้าบ่แม่นแนว อ้าวไทเกอร์ อันหมุนอันเป็นนั่นน่ะโอ้แปะๆนะซอกไหม อืมใส่ก็บ่ได้เด้เนาะ
ตายมื้อนี้จ้างก็บ่ได้ดอกเบิ่งทรงหั้น มื้อนี้อีแม่จ้างก็ บ่ได้ อืม ปานใดตาลสิมาเดะเนาะบัดนี้ หากะไปซ้ำ
ฉะนั้นแม่สิไปยอดยางซื้อข้าว
มื้อนี้แม่ไปเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังแหน่อยู่สวนยาง
แม่กรีดยางยอดยาง
กรีดยางเจาะยางช่วยอีพ่อ
อืม แม่มาวินแม่กินข้าวกินน้ำแล้วแม่มาวินตอนแม่นอน โทรศัพท์
อยู่ก็อยู่กับไทเกอร์ ไทเกอร์ก็บ่รู้เรื่องหยัง
เออ
เด็กน้อยเนาะ อันนั้นก็ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ไทเกอร์ เอาไปเล่นอยู่นอกไปแม่พดนะปะ
อืม
โอเค แม่ แม่แล้วมันตีเพอยู่นางทางแล้วเสี่ยวยิง มันตีเพทางทางไม่เสี่ยวแล้วพิงเลย
เดี๋ยวไปห้ามางห้าอันเดี๋ยวห้ากระซื้อเพิ่นห้ากระซื้อว่าให้ อันใดก็มางก็มางหมดละ
อืม
สร้างเฮ็ดประเทศเด้
อ่ะ
อีแม่ลองลุกเบิ่งอีแม่ยังวินอยู่อ่ะ ลองลุกอีกเทื่อเบิ่งนะ ลองลุกขึ้นเบิ่ง
โอ้ วินแท้
วินแบบใดวินแบบโลกมุ่นบ่หรือมึนหัว
วินแบบอันสิลงหัวสุกลงหั่นน่ะ
อืม
ไปหาหมอ
วินก็ไปหาหมออันนั้นบอกใส่เอายาดมมันก็บ่ได้
เอายาดมมาให้แม่แม่เกอเอ้ย
ฟังแม่เว้าดูฟังแม่เว้าดู ฟังแม่เว้ากับแม่ก็ บักลาไปเอายาดมอยู่อัน
อะไรนะ
ของที่มองอันกาแฟพ่อหั่นน่ะคือพวกอีแม่ดมหั่นน่ะบักลามาให้แม่ไปเห็นบ่ อยู่อันมองกาแฟอันมองหะ
ร้อนนะ
มองกินข้าวหั่นน่ะแล้วอันอีแม่ดมอยู่อยู่กระเป๋าอีแม่อันอันรอดยาวซะเด้ เออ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 นั่นนั่นแหละอยู่อัน เออเออเออ อยู่อันมองอันกาแฟอยู่กับตาพุ่นเด้อลูกเด้อ แม่บ่เอาเข้ากระเป๋าติแม่ไปไม่เอาออกอยู่หน้าพุ่นติยาดมไอ้นะ
อืม
ดูแล้วสลามันขึ้นกันเลย รู้สึกความหอม
ใส่ได้อยู่บ่น้อให้เอาไปจะเอาไปเอายาดมหั่น
จริง นี่น้ำผึ้ง
พ่อก็บ่อยู่ไอ้ตาลก็มีนาไปสวนยาง
พ่อหากไปเมื่อกี้
อีพ่อห้าก็ไปเมื่อกี้นี่ทุกคนห้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อแบบไปยอดยางอหย่างสินะ
โอ้ยบ่เห็นอีกแล้ว
บอกเขามาเอาถุงกระเป๋ามาเลย
กระเป๋ามันแม่บ่ได้เอามันแม่ลืมอยู่หน้าบ่มีอันนึงอีกนะอยู่มองกินข้าวพุ่น
กล้วยเยอะๆอ่ะมันไม่ใส่ข้าวโพดอ่ะใส่กล้วยเยอะๆมันจะเป็นเองนี่ไง
โอ้ยเหลือใจเนาะบ่ได้อยู่หัน
เออเค้กกล้วยอ่ะ เราซื้อใช่ไหม
บ่ได้อยู่หมองหันเหลือใจเด้
เปิดแฟลช
ซื้อบีบหัวให้แม่ได้ ไว้
ก็มานวดหัวให้อีแม่ไว้
ได้เออเหลืองหรือเปล่า
ไว้
ทีนี้ก็จะจ้องกินที่บ้านอะไรอย่างนี้
เร็วๆนวดหัวให้อีแม่ไว้
นี่ เอาไปวางนู่นกิน ร้อนนะ
เออ
นอนเลย
ไงอะ
อ่ะมานวดหัวให้แม่
อืม
ไปไว้มานวดหัวให้แม่ว่าไอ้ตุ๊กที่ซื้อรถให้น่ะมา
ตากินไหม
ยามากิน
มีพวก
กินเลยค่ะเดี๋ยวหนูคุยกับ
นี่เลยเลย
ดีเอาวางไว้ตรงนี้ดีมันจะได้โดนพัดลม
แม่ก่อน
มันมีรถลงไปหลายรถละ
ไม่ฟังอ่ะ เอามึงเก็บไว้แล้วอ่ะอันนึง
อะไร
ที่แปะลมอ่ะ
อืม
อ่ะดี
โอ้โหมันไม่ เมื่อกี้เจิดมากอันนี้ดีขึ้นละ
ซื้อสั่งใหม่เหรอ
สั่งใน TikTok ตอนเราซื้อเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะมึงทายดูของตอนรู้ซื้อเท่าไหร่
ถึงห้าสิบมั้ง
อันนี้อ่ะสิบถุง ห้าสิบบาท เอาไป
ถ้าเข้าไปขายในห้างเขาต้องขายเป็นราคากำไรนะ
อ่ะเออสั่งแบบนี้ดีกว่าใช้ได้ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะ
มันมันถูกกว่าไงมันใช้แล้วทิ้ง
เคย ซื้อของในฟิว
Thank you thank you thank you
เจอร์ครั้งเดียวก็พอเลย
อืม
โอ้ย เมื่อกี้นี่ไม่ยอมแตะเลย
อืมมาเก็บมันเก็บ
การลูบิตะปะโต ปะโตเอเลปัต ปุปุปุตะปุตะโม
ได้มันจริง
ได้
ปุปุปุตะปุตะโมปุปุ
ชอบมาก เพราะมันสวย
โอเค
ปุปุปุตะปุตะโมปุปุ
ตัว
โอเคอันนั้นหนึ่งไทย
อายุ
อืม มาลมนำเนี่ยแม่เอ้ยแล้วบ่อยากลมนำเลย
เดี๋ยว
เบอร์
โอ้ มันไม่ค่อยสว่าง
มีการเว้าบ่ให้ลมอีก บ่ฮักไอ้ตุ๊กเลยเนาะ
นี
เอ่อช่างมันค่อยสว่างแต่ว่าในเนี่ยสว่าง
เปิดไฟไหมเอามือปุณออกก่อนเอามือ
ไม่เป็นไรมันก็
เรา
นี่ ไปแล้วก็
อืมอ๋อถ่ายนี่แหละ
ถ่ายถ่ายเราไปไป
โอ้ ยหนาววันนี้ยังไปเปิดแอร์อีกเปิดพัดลมอีกสะอ่อนเด้
ถ่ายไป
จะแม่นมักเปิดแอร์
อันนี้ถ่ายเก็บไว้เผื่อวันเงินทำอะไร คอนเทนต์
มัน
อืม อืม
ใน ลองก่อนนะ
บ๊ายบายตะปุปุบ้าน
ขอเสื้อลุงหันบักกวง
อืม มันก็บ่ได้กว้างปานนั้นถ้านอนลงซื่อๆลุกขึ้นมันก็เป็นจังซี่ นอนลงมันก็เลยตุ้ย
กินแบบนี้มากกว่า
สิวขึ้นคอขึ้นคาง
พรุ่งนี้เราต่อนะ
เดี๋ยวว่าการเดินทางเข้า
อ๋อ
มีแต่ห้าวแบบเนี้ย
รอแล้วป๊า
แม่เขา คนตาบอดเด็ก ตาบอดเลย
จบเลยว่านั่นกินเค้กอยู่
มึงจะอุปใส่น้ำตาลเท่านี้เลยเหรอ
อ๋อ
ไม่อันนี้มันขอกำลังใจ
นี่อยู่อะไรล่ะ
อืมน่าสนใจแต่ว่าเค้กที่แบบ ภาพดี
ไอ้ก็บ่เฮ็ดนะ
มันหวานแบบธรรมชาติ อืม
ตากินเค้ก
กินเลยค่ะ